นี่ โอ้โห ตัวแรก นี่ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อ้วนอยู่ นี่ครับนะ ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ผมก็พามาตกปลาที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับนะ นี่ครับวันนี้ก็มาวนมาที่จุดเดิมนะครับนะนี่ครับ บริเวณครับรอบๆอันนี้ไม่ค่อยมีคน ลงเบ็ดเยอะเท่าไหร่ครับนะเพราะว่า เขาลงตะข่ายครับนะเขากั้นตะข่ายไปนู่นเลยครับ จุดเดิมครับที่ว่าลงตะข่ายครับแต่ว่า ปลาจุดนี้ก็ไซส์ก็สวยๆอยู่นะครับนะ นี่ต้นมะขามเทศนะครับนี่ จุดต้นมะขามเทศครับ นู่นปลาขึ้น ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงครับมันนาเวลาก็ เดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อนนะครับ เวลา 7:51 ครับนี่ครับนาเห็นครับ 7:51 นะครับ ก็ ยังไม่ได้ลงอุปกรณ์อะไรเลยครับนะเพิ่งมาถึงครับเนี่ย อุปกรณ์นะวันนี้จะมาลงชิงหลิวครับนะชิงหลิวนะครับ นี่จุดนี้เลย วันนี้ผักตบเข้าเยอะครับนี่ มาก่อนๆหน้าคลิปก่อนๆนะผักตบไม่ค่อยมีช่วงนี้ ผักตบมาจากไหนไม่รู้เนี่ย นี่ครับโน่นคนใส่ตะข่ายอยู่นู่นๆ ฝั่งโน้นกันนะก็ลงมาดูแล้วครับ มายืนดูแล้วนะมันจะลงหรือเปล่า โอ้ยปลาลูกคอกปลาคำนะนี่ปลาลูกคอกขึ้นเลยฮะนี่ แม่มันอยู่นี่แน่นอนไอช่อนแน่นอนเนี่ย ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ครับนะ ตอนนี้ก็ได้เซตทุ่นเซตไรเรียบร้อยครับนะ ตอนนี้ก็ได้ตั้งทุ่นแล้วครับตอนนี้ แดดร้อนมากเลยครับนะเวลา9 โมงอะไรแดดร้อนขนาดนี้ครับโอ้โห สุดๆครับวันนี้นะ เหงื่อเปียกหมดเลยครับ ก็ วันนี้เล่น ระยะ36นะครับนะไม้ตายเป็นไม้ตายระยะ36นะครับ เสร็จทุ่นเรียบร้อยนะครับนะ ติดตามชมครับว่าจะได้ตัวไหมครับนะ เป็นไม้ตาย2ตะขอนะครับนะ ไม้ตาย2ตะขอครับ วันนี้ก็นานาแกก็ใส่ตะข่ายเหมือนเดิมนะครับนานุ่นเห็นกระป๋องครับนอนลอย มีไซส์สวยๆหรือเปล่าครับนานาวันนี้ น้ำนิ่งครับวันนี้ ลมไม่ค่อยมีลม อาทิตย์ก่อนๆลมแรงครับ ตอนแล้วครับจึกจักจึกจักครับ โอ้ เฮ้ย ตอนสวยอยู่นะ มันเป็นยังไง ตอนเลยครับมันนะ ไม่โดนนะ ปลาอะไรลูกปลาเล็กแน่นอนเลยเนี่ย ลูกปลานิลกวนแล้วจะมีไซส์สวยๆเปล่าเนาะวันนี้ ตอดแล้วครับ นี่ โอ้โห ตัวแรก หลุด นี่ครับมานะ ตัวแรกครับมานะ ปลาหมันเก็บไว้ก่อน เป็นปลาหมานนะครับมานะขอเก็บไว้ก่อนตัวนี้ เฮ้ยหลุด โอ้ลืมใส่เซฟ ลืมใส่เซฟครับมานะ ใส่เซฟก่อน ไม่ได้ ยังเล็มเรือเหยื่ออยู่ยังแทะเหยื่อนะ นี่ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อ้วนอยู่ นี่ครับนะ อ้วน โอ้โหปาน โอ้โห ร้อนครับนะ วัดไม่ติด ตอนสวยเลย ตอนสวยๆอย่างเงี้ยมันทำไมวัดไม่ค่อยติด ที่ถอนนิดเดียวจิ๊กวัดติดเฉยเลย แต่ว่าเวลามันถอน สวยๆวัดไม่ค่อยติด อยู่ครับนี่ เจอชิ้นขนมปังครับนะนี่ครับ ปั้นแล้วก็เกี่ยวชิ้นด้วยนะครับเกี่ยวชิ้นเล็กๆ พอเวลามันดูดมันจะได้เข้าปาก ตกไปหาวิธีไปครับนะ วันไม่ค่อยติดก็ต้องเกี่ยวชิ้น ถ้าปลาตอด ยังไงก็ติดครับ โอ้หลุดโอ้ โห ตะเพียนครับโอ้ย นี่ครับนะโอ้ตะเพียนวัดหลุดมือเลยครับ คันหลุดมือ โอ้หมานตะเพียนแล้วครับนะ โอ้มันดึงแรงจริงตะเพียนนี่วัดหลุดมือเลยครับนะ โอ้ คันหลุดออกจากมือเลยครับ อยู่ครับโอ้ ปลานิลครับ เอาไงดี สวยไหมล่ะตรงนี้ นี่ครับนะ สวยมากครับตัวนี้ อยู่ครับโอ้ หลุดพอดีเลย หลุดเสก พอดีเลยครับนะฮะ สวยๆครับนะอุ้ยหลุดอุ้ยหลุด เกือบหลุดครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ว่าจะให้น้าๆดูสักหน่อยกระเด็นเกือบหลุดดีไม่ตกน้ำ โอ้ อุ้ย นี่ครับนะ